สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง khowwatrang funny ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาในธีมเรียบร้อยแล้วก็อยู่ บริเวณทางด้านหลังก็เกี่ยวกับพระองค์เทพอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมานั่งอ่านหนังสือพุทธประวัติกันค่ะ หนังสือนี้นะคะสำหรับยุวชนฉบับภาพประดิษฐกรรมนะคะ แล้วก็หนังสือนี้นะคะเป็นของพระธรรมโกษาสะโกษาจารย์ พุทธทาสภิกขุนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือในโครงการศีลธรรมของยุวชน คือสันติภาพของโลกนะคะ โอเคค่ะทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปอ่านกันเลยจ้า หน้าแรกเลยนะคะ ก็คือตอนที่หนึ่งนะคะก็คือกำเนิดพระสิทธัตถะนะคะนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้ว่าแอบไปติดยิบมานะคะ ก็จะแตกต่างกับเมื่อสักครู่ นะคะ มาตอนที่หนึ่งกันเลยค่ะทุกคนตอนที่หนึ่งตอนกำเนิดพระสิทธัตถะนะจ๊ะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปอกปิ๊งปอกให้ว่าด้วยนะคะ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าผิดตรงนี้ถูกตรงนี้ยังไงยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็ขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดนะคะ ไปฟังเลยจ้า เมื่อ สองพัน สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วนะคะ บัดนี้เป็นเขตของประเทศเนปาลและประเทศอินเดีย ซึ่ง ตอนนั้นนะคะมี ที่เป็นมณฑลอุดและมณฑลพิหารเหนือนะคะ นั้นมีอาณาจักรน้อยๆของชนชาติ คนเชื้อชาติต่างๆ ตั้งอยู่ด้วยกันนะคะ หลายอาณาจักรแต่ละอาณาจักรมีพระราชาของตนตนเป็นผู้ปกครองบ้าง แล้วก็มีคณะบุคคลที่นับเนื่องในราชสกุลเป็นผู้ปกครองบ้างนะคะ อ่านเร็วอ่านช้ายังไงขออภัยด้วยนะคะ อันนี้จบแล้วค่ะวรรคที่หนึ่งเราจะอ่านเป็นทีละวรรคทีละวรรคทีละวรรคนะคะ ไปวรรคต่อไปกันเลย ในบรรดาอาณาจักรเล็กๆเหล่านั้น มีอาณาจักรหนึ่งตั้งอยู่ตรงพื้นที่ทางทิศเหนือของจังหวัดโคระโคระขปุระ นะคะ ในปัจจุบันทางฝั่งเหนือของแม่น้ำรับตีเป็นดินแดนของชนที่ชนที่มีเชื้อชาติอันเรียกกันมาว่า พวกสักยะสักยะนะคะ อันนี้คือคนที่เขาเรียกกันนะคะ พวกสักยะ พระราชาซึ่งปกครองชนชั้น คนชนชาตินี้ ในครั้งนั้นมีพระนามว่าพระเจ้าสุทโธทนะ พระเจ้าสุทโธทนะมีชื่อสกุลว่าโคตมะ ดังนั้นพระองค์จง ทรงมีพระนามเต็มว่าสุทโธทนะโคตมะ สุทโธทนะโคตมะนะคะ แล้วก็ นครซึ่งเป็นราชธานีของอาณาจักรและทั้งเป็นที่ตั้งแห่งสำนักแห่งสำนักของพระองค์นั้นมีนามว่ากบิลพัสนะคะ อืมกบิลพัสจ้ะไป ไปวรรคที่สามกันเลยค่ะ วรรคที่สามเขาบอกว่าพระเจ้าสุทโธทนะมีพระ มเหสี นะคะ มีพระนามว่าสิริมหามายานะคะ <laughs> ส่งยิ้มให้ เมื่อทรงอยู่ร่วมกันมาเป็นเวลานานด้วยความผาสุก พระเทวีได้มีพระครรภ์และทรงรู้พระองค์ว่าจะถึงเวลาประสูติในไม่นานนักแล้ว ได้ทูลขออนุญาตจากพระ สวามี พระราชสวามีเพื่อเสด็จไปเยี่ยมนครอันเป็นที่กำเนิดของพระเทวีเองอันมีนามว่านครเทวทหะ และตั้งอยู่ไม่ห่างไม่ไกลไม่ห่างไกลกันนัก พระเจ้าสุทโธทนะได้โปรดประทานอนุญาตแก่พระมหาสีพระมเหสีพระองค์นะคะก็คือเหมือนกับว่า จะไป <laughs> งงเลย เหมือนกับว่าพระมเหสีนะคะได้ตั้งครรภ์แล้วก็อยากจะขอเสด็จไปเยี่ยมนคร อันที่กำเนิดของพระเทวีเองอันก็คือไปเยี่ยมเมืองที่ตัวเองเคยเกิดนะคะ ท่านเคยเกิดสิขออภัยนะคะ ไปเยี่ยมเมืองที่ท่านเคยเกิดนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า พอแล้วก็สวามีนะคะก็อนุญาตก็คือพระสุทโธทนะก็อนุญาตนะคะก็เลย ด้วยความเต็มพระทัยได้ทรงส่ง บุรุษ ไปตระเตรียมหนทางสำหรับการเสด็จของพระนางและให้เตรียมทุกๆอย่างเพื่อให้เกิดความบันเทิงเริงรื่นในการเสด็จไปเยี่ยมพระญาติวงศ์ของพระนางเองในครั้งนั้นเหมือนจะกลับไปเยี่ยมญาติที่เมืองของเมืองที่ท่านเกิดนะคะเพราะฉะนั้นจบแล้ววรรคที่สามไปวรรคที่สี่กันค่ะ วรรคที่สี่ ที่กึ่งทางระหว่างนครกบิลพัสกับนครเทวทหะต่อกันนั้นมีสวนป่าหรือวโนทยานอยู่แห่งหนึ่งเรียกกันว่าสวนลุมพิลุมพินี ที่นี่เป็นสถานที่ซึ่งพระ ประชาชนแห่งนครทั้งสองได้พากันไปเที่ยวเล่นในฤดูร้อนหาความบันเทิงภายใต้ร่มไม้สาละใหญ่ๆ อันมีอยู่ทั่วไปในอุทยานนั้น นี่คือวรรคที่สี่นะคะต่อกันนะจ๊ะ ตอนที่ห้าก็คือขณะนั้นเป็นวันเพ็ญในเดือนพฤษภาคม ต้นสาระต้นสาระใหญ่ๆเหล่านี้ปกคลุมไปด้วยดอกไม้อันสวยงามแต่โตแต่โคนต้นจนถึงยอดบนกิ่งยาวๆของมันมีมู นกนานาชนิดกำลังร้องด้วยสำเนียงอันไพเราะทำให้อากาศอื่นอึ้ง ไปด้วยเสียงอันจับใจและตามมาตามดอกไม้อันมีอยู่มากเหลือมากมายเหลือที่จะคำนวณได้นั้นก็เต็มไปด้วยแมลงผึ้งทำเสียงหึ่งหึ่งและง่วนอยู่กับการเก็บน้ำหวานจากดอกไม้เหล่านั้นนะคะก็คือเหมือนกับว่าไปที่สวนสาธารณะ ลุมพินีอะไรนี่เนาะ ใช่ไหม สวนลุมพินีนะคะก็เหมือนกับมีต้นสาระยา ต้นสาระมากมายและตอนนั้นนะคะเป็นเดือนพฤษภาคมนะคะต้นสาระเหล่านี้ก็ปกคลุมไปด้วยดอกไม้อันสวยงามตั้งแต่โตโคนต้นจนถึงยอดนะคะแล้วก็มีดอกไม้หลายหลายดอกที่แบบนับไม่ถ้วนเลยนะคะแล้วก็มีผึ้งนะคะก็ทำเสียงฮึ่งฮึ่งทำให้จับใจมีนกมาร้องทำให้จับใจแล้วมี ทำให้เหมือนกับว่ามันมีความร่มรื่นอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ ผึ้งเนี่ยกำลังง่วนกับการเก็บน้ำหวานเก็บดอกเก็บน้ำหวานจากดอกไม้นะคะไปต่อเลย เมื่อขบวนเสด็จของพระเทวีผ่านมาถึงวโนทยานแห่งนี้พระนางสิริมหามายาทรงมีประ พระประสงค์จะทรงพักเล่นในสวนนี้สักครู่หนึ่งตามร่มเงาอันเย็นเพราะเป็นเวลาเที่ยงวันดังนั้นพระเทวีจึงทรงรับสั่งให้เขาให้เขานำพระองค์ผ่านไปตามระหว่างหมู่ไม้ในอุทยานนั้นแต่ชั่วเวลาอันไม่นานนักในขณะที่พระเทวีกำลังเสด็จดำเนินไปมาโดยทรงเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งสวยงามและเสียงอันไพเราะในสวนนั้นเองพระนางทรงเกิดความรู้สึกพระองค์ขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าจะต้องมีการประสูติในสถานที่นั้นเสียแล้ว อึ้งอะไรคือเหมือนกับว่าเหมือนกับกำลังเพลิดเพลินอยู่แล้ว เหมือนกับรู้สึก ต้องต้องคลอดแล้วในสถานที่ก็คือในสวนลุมพินีวันแล้วนะคะต่อไปก็คือ ต่อมาอีกชั่วเวลาหนึ่งเล็กน้อยพระนางก็ได้ประสูติพระโอรสณสวนลุมพินีภายใต้ต้นสาละ อันเต็มไปด้วยหมู่นกและแมลงผึ้งนั้นนั่นเองคือสุดท้ายก็กำเนิดพระโอรสนะคะใต้ต้นสาระในสวนลุมพินีใต้แบบที่มี แบบพวกผึ้งหมู่นกมาและแมลงผึ้งนั่นเองนะคะ ต่อไปสถานที่อันเป็นที่ตั้งแห่งสวนลุมพินีนั้นเป็นที่รู้จักกันได้ไม่ยากใน ไม่ยากในสมัย เหมือนกับสมัยนี้นะคะ เพราะพระเจ้า อโศกมหาราช ซึ่งครอบครองในประเทศอินเดียในเวลา สามสี่ร้อย ปีต่อมาจากนั้น สมัยของพระเจ้าสุทโธทนะนั้น ได้ทรงรับสั่งให้สร้างเสาศิลาอันสูงใหญ่ขึ้นตนขึ้น ตรงที่ซึ่งเป็นที่ประสูติของพระโอรสแห่งพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางมา สิริมหามายาแห่งนครกบิลพัสเพื่อเป็นเครื่องกำหนดหมายสถานที่อันสำคัญนั้น ที่เสานั้นนะคะพระเจ้าอโศกมหาราชรับสั่งให้จารึกอักษรซึ่งยังคงอ่านได้อยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้มีข้อความว่าพระองค์ทรงได้สร้างเสานี้ ขึ้นเพื่อให้ชนชั้นหลังทราบได้ถึงสถานที่ที่เคยมีเหตุการณ์อันสำคัญขึ้นคือการประสูติของพระพุทธองค์ แม้เวลาจะล่วงมานับแต่การนั้นมาจนถึงบัดนี้สอง สองพันปีกว่าแล้ว ก็ตามแม้เสาท่อนบนจะได้หักออกและท่อนที่เหลือจะเคยเอียงไปตาม ไปตามทางหนึ่งแล้วก็ตามไป เอ็นเอเอียงเอ็นไปทางหนึ่งแล้วก็ตามเสานั้นก็ยังคงอยู่ในที่ซึ่งพระเจ้าอโศกรับสั่งให้สร้างขึ้น คือถึงแม้เสานั้นจะหักจะเอียงยังไงยังไง สุดท้ายเสานั้นก็ยังอยู่ที่เดิมที่ที่พระเจ้าอโศกได้สั่งให้ขึ้นไว้ตรงนั้น อยู่ดีนะคะ ต่อมา ต่อมานั่นเองสืบมาจนถึงทุกวันนี้ พร้อมด้วยอักษรจารึกที่กล่าวแล้ว มีประชาชนจำนวนน่าจำนวนมากได้ไปเยี่ยมและนมัสการสถานที่นั้น สถานที่นี้ทุกทุกปี นะคะ ต่อไป เมื่อพระนางสิริมหามายาได้ประสูติพระโอรสในสวนลุมพินีเช่นนั้น คนทั้งหลายก็งดการพาพระนางไปสู่นครเทวทหะ แต่ได้นำกลับคืนสู่นครกบิลพัสพระเจ้าสุทโธทนะทรงมีทรงดีพระทัยคือทรงดีใจ นะคะ และทรงจัดให้พระเทวีและพระโอรส ของพระองค์ได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดี บนทิวเขานอกเมืองกบิลพัสเป็นที่อยู่แห่งฤาษีจำนวนมาก ในบรรดาฤาษีไม่ใช่ฤาษี เหล่านั้น มีมหา มหาฤาษี ผู้สูงอายุรูปหนึ่งชื่อกาลเทวิน เป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงของชาวเมืองกบิลพัสแม้พระเจ้าสุทโธทนะเองก็ทรงมีความเคารพรักใคร่ในฤาษีรูปนี้เป็นพิเศษดังนั้นเมื่อมีฤาษีผู้เฒ่าได้ทราบว่าพระราชาซึ่งเป็นมหามิตรของ มหา ซึ่งเป็นมหามิตรของตนได้โอรสประสูติใหม่เช่นนั้นก็ได้มาสู่ราชสำนักแห่งนครกบิลพัสเพื่อดูพระราชกุมาร นะคะมันกับฤาษีเป็นฤาษีสูงวัยที่ขนาด พระเจ้าสุทโธทนะก็เคารพนับถือนะคะแล้วเหมือนกับฤาษีรูปนี้ก็ได้ยินว่าพระเจ้าสุทโธทนะซึ่งเป็น สาเอ่อมหามิตร น่าจะเป็นแบบ เพื่อนอะไรพวกนี้หรือเปล่าว่าก็ไม่แน่ใจนะคะได้รู้ว่า มีพระองค์ทรงกำเนิดนะคะก็เลย มาดู พระราชกุมารก็คือมาดูลูกของ พระเจ้าสุทโธทนะนะคะ ไปต่อไปเลยทุกคนไปต่อกันเลยค่ะเมื่อมาเมื่อฤาษีมาถึงพระเจ้าสุทโธทนะได้ทรงประสงค์จะให้ท่านอำนวยพรแก่พระโอรสของพระองค์จึงได้ทรงให้ให้นำพระกุมารมาเพื่อทำความเคารพแก่พระฤาษีเมื่อพระฤาษีได้เห็นพระราชกุมารแล้วได้กล่าวขึ้นว่า พระมหาราชเจ้ามันไม่ใช่พระโอรสของพระองค์ที่ควรแสดงความเคารพต่ออาตมาเสียแล้วแต่มันเป็นอาตมาเองต่างหากที่ควรแสดงความเคารพต่อพระโอรสของพระองค์อาตมาเห็นได้ชัดเลยว่าพระราชกุมารมิใช่เป็นกุมารตามธรรมดาอาตมาได้เห็นชัดแล้วว่าเมื่อพระกุมารนี้เจริญวัยเติบโตเต็มที่แล้วจักเป็นศาสดาเอกของโลกสอนธรรมอันสูงสุดแก่โลกโดยแน่นอนทีเดียวอาตมามั่นใจว่าพระกุมารนี้ต้องเป็นศาสดาเอก อันสูงสุดที่โลกจะพึงมี เมื่อกล่าวเมื่อกล่าวแล้วเมื่อกล่าวดังนี้แล้วพระฤาษีได้นิ่งอึ้งอยู่ขณะหนึ่งมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงความปลื้มอกปลื้มใจออกมามานอกสีหน้าแต่แล้วน้ำตาค่อยๆไหลซึมออกมาทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งเป็นการร้องไห้มีน้ำตาที่นองเลยทีเดียวนะคะ พระราชาได้ตรัส ตัดถามว่าตัดถามตรัส ถามว่า เอ่อ ด้วยความตกใจพระทัยอย่างยิ่งว่าทำไมกันเกิดเรื่องอะไรแก่พระคุณเจ้าเล่าเมื่อตะกี้พระคุณเจ้าได้ยิ้มอยู่บัดนี้กลับร้องไห้มีเหตุการณ์ร้ายแรงหรือพระคุณเจ้าได้มองเห็นเหตุการณ์ร้ายอันใดอันหนึ่งซึ่งจะเกิดแก่พระโอรสของข้าพเจ้าหรือ พระฤาษีได้ทูลว่าหาไม่ได้เลยพระราช พระมหาราชเจ้า พระองค์อย่าได้ทรงตกพระทัยเลยไม่มีเหตุร้ายอันใดมาแพร่ผ่านพระโอรสของพระองค์ได้แน่นอน เกียรติคุณของพระราชกุมารจักรุ่งโรจน์พระกุมารจักเป็นผู้เรืองอำนาจสูงสุด นะคะแล้วก็พระราชาได้ตอบถามว่าถ้าเช่นนั้นทำไมพระคุณเจ้าถึงร้องไห้เล่าพระฤาษีทูลว่าอาตมาภาพร้องไห้เพราะเห็นอาตมามามีอายุมากจนจะต้องล่วงลับไปในไม่ช้าจากไม่มีโอกาสอยู่พระเห็นพระโอรสของพระองค์ได้ตรัสรู้เป็น พระศาสดาอันสูงสุดในวัยในวันหน้าดู ดูกลมดูกรมหาราชเจ้าพระองค์จักทรงมีพระชนมายุอยู่จนถึงวันอัน นำมา ขออภัยที่อ่านติดขัดนะคะเออเป็นศาสดาอันสูงสุดในวันหน้าดูกรมมหาเจ้า มหาราชเจ้าพระองค์จักทรงมีพระชนมายุอยู่จนถึงวันอันนำมาซึ่งความสุขอยู่อย่าง ซึ่งความสุขอย่างยิ่งยิ่งนั้นชนเหล่าอื่น ชนเหล่าอื่นเป็นอันมากก็จักได้เป็นประสบเหตุการณ์อันหนึ่งส่วนอาตมาไม่มีโอกาสที่จะได้เห็น ได้ประสมโชคอันใหญ่หลวงจึงไม่อาจจะอดกลั้นการร้องไห้ไว้ได้ เหมือนกับว่าที่ร้องไห้นะคะเพราะว่า แบบ อาตมา พระพระ เหมือนกับว่าพระคุณเจ้านะคะอายุมากแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ไม่สามารถเห็น พระโอรสเนี่ยเป็นศาสดาได้อาจจะล่วงลับไปอาจจะเสียไปไม่ อาจจะเสียในไม่ช้านะคะจึงทำให้เสียใจและร้องไห้เอาไว้นะคะอ่านผิดอ่านถูกอ่านขัดยังไงขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนต่อกันเลยจ้ะขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตไปกินน้ำกันนะคะ เย่กินน้ำเสร็จแล้วจ้า มาต่อกันนะคะ ตอนนี้ จะจบบทที่หนึ่งแล้วกระมังนะจ๊ะ เหลืออีกหนึ่งสองสาม เหลืออีกสามหน้าแล้วก็เหลืออีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเหลือเก้าวรรคที่จะต้องอ่าน นะคะซึ่งแต่ละวรรคก็ เนาะ ก็สู้ๆค่ะคือคลิปนี้ว่าทำเต็มที่มากนะคะเพราะฉะนั้นกดไลค์ให้ว่าด้วยนะ พระฤาษีกล่าวดังนั้นแล้วให้ได้พระพระฤาษีกล่าวดังนั้นแล้วได้ลุกขึ้นจากที่นั่งทรุดตัวลงประคองอัญชลีด้วยมือทั้งสองแล้วน้อมตัวลงถวายนมัสการแด่พระกุมารนั้นพระเจ้าสุทโธทนะได้ทรง ตกตะลึงในคำกล่าวและการกระทำของพระฤาษีผู้น้อมศีรษะอันขาวโพลนไปด้วยหงอกก้มลงทำความเคารพ ตรงหน้าของทารกน้อยแต่ในที่สุดพระองค์ก็ได้ทรงรู้สึกว่าแม้พระองค์เองก็ควรทรงกระทำเช่นเดียวกับพระฤาษีนั้นได้กระทำดังนั้นพระองค์จึงได้ทรงประคองอัญชลีและทรุดพระองค์ลงถวายบังคมแก่พระโอรสของพระองค์เองซึ่งยังมีเพียงอาทารกอยู่เช่นเดียวกับพระฤาษี ซึ่งยังเป็นเพียงทารกอยู่เช่นเดียวกันกับพระฤาษีในประเทศอินเดียในครั้งนั้นมีธรรมเนียบว่า เมื่อเด็กผู้ชายเกิดมาได้ห้าวันในวันที่ห้าครบห้า ครบห้านั้นจะต้องมีการเชื้อเชื้อเชิญเชื้อเชิญผู้เป็นปราชญ์มาประชุมกันเพื่อทำพิธีสกล่าว แล้วขนานนามแก่พระกุมารตามที่ ที่ประชุมแห่งนักปราชญ์เหล่านั้นจะเห็นควรพระเจ้าสุทโธทนะก็ได้ทรงประกอบพิธีดังกล่าวนี้แก่พระโอรสของพระองค์ตามธรรมเนียบครั้งนั้นมีประชุมแห่งนักปราชญ์ได้เลือก เฟ้นแล้ว ขนานนามให้แก่พระโอรสว่าสิทธัตถะแปลว่าผู้มีความสำเร็จสม สมประสงค์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนตั้งใจกระทำนักปราชญ์เหล่านั้นพากันกล่าวว่าเขาได้มองเห็นพระกุมารนี้จักไม่เป็นดังเช่นกุมารทะ กุมารทั้งหลายใดถ้าหากว่าอยู่ครอง ฆราวาส จักเป็นราชาในเวลาอันสมควรแล้วจักเป็นมหาราชาผู้จักรพรรดิ ผู้จักรพรรดิ จักรพรรดิในที่สุด ผู้จักรพรรดิในที่สุด ถ้าหากว่าไม่อยู่ ไม่อยู่ครองฆราวาสแต่ออกบวชเป็นนักบวชแล้วก็จักเป็นศาสดาชั้นสูงสุดทำนองเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามยังมีนักปราชญ์คนหนึ่งในหมู่ปราชญ์เหล่านั้นยืนยันผิดแปลกออกไปจากนักปราชญ์ทั้งหลายท่านผู้นี้ได้กล่าวว่าตามความเห็นของท่านแล้วท่านแน่ใจว่าเมื่อกุมารเติบโตขึ้น จักไม่เจริญรอยตามพระราชบิดาอย่างแน่นอนแต่จักสละราชบัลลังก์และราชอาณาจักรทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลังแล้วประพฤติ ประพฤติ พร พรมหัศจรรย์ แล้วกันบรรลุธรรมเป็นเอกศาสดาเอกในโลก ศาสดาเอกในโลกนักปราชญ์ผู้เดียวนี้ได้กล่าวพยากรณ์อนาคตของกุมารตรงเป็นอันเดียวกันกับพระฤาษีผู้เฒ่าดังนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วมีราชาย่อมทรงดีพระทัยเป็นอย่างยิ่งว่าประชาชนและนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายในอาณาจักรของพระองค์ได้พากันละหวังว่าพระกุมารน้อยมีเมื่อทรงเจริญวัยจักเป็นมหาบุรุษแต่พระองค์ไม่ทรงสบายใจไม่ทรงสบายพระทัยในข้อที่ว่าพระกุมารนี้จักไม่เจริญรอยตามพระองค์ในการครองราชสมบัติ แต่จักออกบวชเป็นศาสดาผู้สอนศาสนาไม่ไปเสีย พระองค์ทรง พระองค์ทรงพระประสงค์ให้พระโอรสของพระองค์ทรงเป็น อยู่อย่างชาวโลกและทรงทำอย่างที่ชาวโลกเขาทำกันกล่าวคือการสมรสและมีบุตรเมื่อพระองค์เองก็ทรงชราภาพมากแล้วจะไม่อยู่ครองอาณาจักรไปได้นานจึง ประสงค์ที่จะเห็นพระโอรสของพระองค์ขึ้นครองบัลลังก์ปกครองพระราช พระ พระราช พระ ประชาราษฎรปกครองประชาราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุขดังที่พระองค์กระทำมาด้วยความสวัสดี สวัสดี ต่อไป พระองค์ได้ทรงรำพึงในใจว่าต่อไปวันหน้าใครจะรู้ได้บางทีลูกของเราจักเป็นมหาราชา มหาราชโคม ครอบครองอาณาจักร ไม่เพียงแต่นครกบิลพัสดุน้อยๆนี้เท่านั้นแต่จะครอบครองชมพูทวีปทั้งหมดทั้งสิ้นก็ได้พระเจ้าสุทโธทนะได้ทรงปลอบพระองค์เองดังนี้ความคิดเช่นนี้ เองทำให้ ได้ทำให้พระองค์ทรงมีความหวังและมีความอิ่มพระทัยเป็นอันมากพระองค์ทรงตกลงพระทัยในการที่จะทรงกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่พระองค์จะทรงทำได้เพื่อให้เป็นที่แน่นอนว่าพระเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ของ ของคารวาสและจะไม่ถึงสิ่งไม่ถึงสิ่งใดอื่นมากไปมากกว่านั้น นะคะ หน้าสุดท้าย มีความดีใจกับหน้าสุดท้ายสุดละ หน้าสุดท้ายนะคะทุกคน หน้าสุดท้ายเขาบอกอะไรเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันนั้นพระองค์ทรง ประสบความ เหม็น หม่นหมองพระทัยด้วยเรื่องอื่นอีกเรื่องหนึ่งจำเดิมแต่พระนางเจ้าสิริมหามายาได้ประสูติ พระสิทธัตถะแล้ว พระเทวีได้ประชวรและไม่อาจจะกลับมีพลังเข้มแข็งดังเดิม แม้ว่าจะได้รับความประคบประหงมอย่างสูงสุดตามที่พระราชินีทั้งหลายพึงที่พึงที่พึงจะได้รับ มีแพทย์อย่างดี มีผู้รักษาพยาบาลอย่างดี แต่ในที่สุดพระเทวีก็สิ้นพระชนชีพในวันที่สองนับนับแต่วันที่ได้มีการขนานนามหรือนับเป็นวันที่เจ็ด จากวันที่พระนางได้ประสูติพระโอรส คนทุกคนได้พากันเศร้าโศกในการสิ้นพระชนม์ของพระนาง ผู้ที่เศร้าโศกเป็นอย่างยิ่งก็คือพระราพระราชสวามีของนาง ผู้ที่เศร้าโศกอย่างยิ่งก็คือราชาหรือว่าสวามีของพระเจ้าสิริมหามายานะคะ ได้สิ้นพระชนม์ก็คือเสียชีวิตแล้วนะคะ <laughs> เพราะเหตุที่พระนางเป็นกุลสตรีที่ประประเสริฐสุด เป็นพระเทวีที่มีคุณธรรมสูงเหนือสตรีและเทวีทั้งหลายนะคะ เหมือนกับว่าได้สิ้นชีพสิ้นเสียชีวิตแล้ว แล้วเขาก็เลยตั้งให้เป็น เพราะเหตุที่พระนางเป็นกุลสตรีที่ประเสริฐที่สุดนะคะ โอเคค่ะทุกคนต่อไปวรรคสุดท้ายแล้วค่ะก็คือวรรคที่เก้าค่ะทุกคน ไปอ่านต่อกันเลย เดี๋ยวขอพักกินน้ำสักครู่นะคะเมื่อเหตุการณ์เป็นไปดังนี้ พระราชาจำต้องทรงประทานพระโอรสกำพร้ามารดาองค์นี้ ให้อยู่ในความอารักษ์ของพระเทวีองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระนาพระน้านางและมีนามว่ามหาปชาบดี พระเทวีองค์นี้ได้ทรงเอาพระทัยพระทัยใส่ทนุถนอมราวกับว่าเป็นพระโอรสของพระองค์เองก็ปานกันด้วยเหตุนี้พระสิทธัตถะกุมารจึงไม่ไม่เคยทรงเห็นพระพักตร์พระมารดาอันแท้จริงของพระองค์เลยจบแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันตอนที่สองนะคะ ตอนหน้าเลยเนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าอย่าลืมกดติดตามให้ว่าด้วยนะคะ วันนี้ว่าเต็มที่มากๆเลยค่ะ วันนี้ว่าไปกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งตังติ๊งตังให้ว่าด้วยนะ บ๊ายบาย